มาพบกับดาแล้วก็พี่กิ๊กอีกแล้วนะคะใน Get Good Life Tips นะคะ วันนี้นะคะเราจะพูดใน topic ที่มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับยาสูตรผสมนะคะที่ใช้บรรเทาอาการลดไข้นะคะ แก้ปวดแล้วก็ลดน้ำมูกนะคะ แก้คัดจมูกนะคะ ว่ามีวิธีการใช้อย่างไรนะคะพี่กิ๊ก
ตัวยาในกลุ่มนี้ครับเป็นตัวยาสูตรผสมนะครับเป็นตัวยาที่ต้องมีตัวยาอย่างน้อยนะครับสองตัวนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ตัวยาสูตรแรกจะเป็นตัวยาสูตรผสมที่มีตัวยาลดไข้ นะครับแก้ปวดแล้วก็มีตัวยาลดน้ำมูกนะครับหรือลดสารคัดหลั่งในกลุ่มของแอนตี้ฮิสตามีนนะครับตัวยากลุ่มนี้เนี่ยเป็นตัวยาที่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผู้ป่วยนะครับที่ทานเนี่ยจะต้องมีอาการไข้ร่วมกับอาการน้ำมูกไหลนะครับตัวนี้จะเป็นตัวยาบรรเทาอาการโรคที่เราคุ้นๆกันคือโรคหวัดนะครับแล้วก็มีการครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับยากลุ่มนี้
อืม ค่ะ อืม
จะเป็นยาที่ผู้ป่วยสามารถซื้อเพื่อดูแลตัวเองได้นะครับถัดไปจะเป็นยาอีกกลุ่มหนึ่งที่จะเพิ่มตัวยาลดอาการคัดจมูก
อืม อืม
นะครับตัวยากลุ่มนี้เนี่ยจะมีตัวยาที่จะช่วยลดอาการคัดจมูกเนื่องจากว่าเวลาเราเป็นหวัดนะครับน้ำมูกไหลจะมีอาการ
อืม
แน่นจมูกหายใจไม่ออกนะครับยากลุ่มนี้จะไปช่วย
ค่ะ
ทำให้อาการคัดจมูกบรรเทาลงแล้วก็มีตัวยาลดไข้ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวยาลด
อ๋อ
ตัวน้ำมูกหรือสารคัดหลั่งเป็นกลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือ
อืม
ยาในสูตรยาผสมเนี่ยสำคัญที่สุดคือเราจะต้องมีอาการให้ครบนะครับไม่ใช่ว่าเรามีอาการแค่อาการไข้แล้วเราก็จะซื้อยาสูตรผสมทานซึ่งถ้าเรามีอาการไข้อย่างเดียวนะครับยาพาราเซตามอลน่าจะเป็นตัวยาแรก
อืม ค่ะ ก็ลดไข้ได้
นะครับที่จะตอบโจทย์เรานะครับแต่ถ้าเกิดเรามีอาการน้ำมูกไหลร่วมด้วยเราก็ซื้อยาสูตรผสมได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็จะไม่ทานยาร่วมกันนะครับเช่นเรามีอาการไข้มีอาการน้ำมูกไหลมีอาการคัดจมูกเรามียาสูตรผสมแล้วแล้วเราจะไม่ทานยาพาราร่วมด้วยแล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในตัวยาสูตรผสมมีพาราเซตามอลรวมอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
จุดนี้คือจุดสำคัญที่อยากจะบอกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าเวลาเลือกยาถ้าเราเลือกยาสูตรผสมแล้วเนื่องจากยาสูตรผสมเป็นยาที่รับประทานง่ายเป็นยาที่รวมตัวกัน ในเม็ดเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะต้อง ไม่ทานตัวพาราร่วมด้วยแล้วนะครับหรือถ้าหากว่าเรามีอาการ
ค่ะ
น้ำมูกไหลอย่างเดียวก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกยาสูตรผสมเราเลือกยาลดน้ำมูกอย่างเดียวก็ได้ครับ
อืม สุดท้ายนี้นะคะแล้วพี่กิ๊กมีวิธีการนะคะข้อแนะนำนะคะสำหรับคนที่ต้องใช้ยาสูตรผสมเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
อ่ะตัวยาสูตรผสมนะครับวิธีแรกคือยาสูตรผสมเป็นยาที่เราสามารถหาซื้อได้ส่วนหนึ่งแล้วก็เราสามารถหาได้หาซื้อจากร้านยาที่มีเภสัชกรได้อีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวยาสูตรผสมเนี่ย
อืมค่ะ
เพื่อเรามั่นใจในคุณภาพยาทุกตัวที่ได้รับการผลิตนะครับจะต้องได้รับมาตรฐานที่มีชื่อว่า จี เอ็ม พี หรือมาตรฐานวิธีการผลิตที่ดีนะครับเราดูยังไงเราดูจากบริษัทที่น่าเชื่อถือครับ
อืม
เราดูจากบริษัทที่น่าเชื่อถือผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือและก็รูปแบบแพ็กเกจหรือว่าบรรจุภัณฑ์ที่ปิดสนิทนะครับไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยแหว่งเม็ดยาเป็นเม็ดยากลมเอ่อแล้วก็มีลักษณะผิวเรียบมันสม่ำเสมอนะครับจุดนี้คือจุดสำคัญในการเลือกยาแล้วก็เลือกรับประทานยาเพื่อจะให้มีความปลอดภัยนะครับเน้นย้ำนะครับการเลือกผลิตภัณฑ์ยาสูตรผสมมีหลายยี่ห้อมากมายนะครับเราควรจะต้องเลือกตัวผลิตภัณฑ์ที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็มี
อืม ค่ะ
การผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับยาสูตรผสมเนาะแล้วก็การใช้ยาสูตรผสมอย่างถูกต้องนะคะจากพี่กิ๊กไปเยอะมากเลยนะคะต้องขอขอบคุณพี่กิ๊กมากเลยนะคะวันนี้นะคะเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้อยากจะใกล้ชิด ไม่อยากจะแพร่เชื้อ ไม่อยากเป็นตัวการพวกเราก็ควรจะล้างมือ ไม่ได้อยากจะใกล้ชิดเธอเอ้ยใส่หน้ากากให้มิดชิดเลย